ขอทีมงานจงโชคดี3 2 1ไป ไปลูกไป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 
ไปแม็กไปแม็กแม็กแม็กไปแม็กไป
ปลอดภัย
ล่างไปลูกล่างไป40ล่างไปล่างสวยงามมากๆกัน
ครับรูปลักษณ์แบบนี้นะครับเป็นบั้งไฟที่ ได้แต้มหลายนะครับนี่บั้งไฟไปแบบนี้ ถ้าเบิ้งนะครับถ้าเบิ้งว่ามันสิแม่นคือพอแดเบาบ่
ล่างล่างไปแล้วครับพุท
พุดแล้วเบาไหม
พุทแล้วเบาเลย แน่ยังมีควันออกมาอีกอยู่
ไฟมันบ่ได้พูดดอก
ว่าพุทกับพุททั้งกันเป็นอย่างเดียวดิ
พูดกับ